สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ ไผ่ข้าวหลามเปาะค่ะ ไผ่เผาข้าวหลามนะคะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ เรียกตาม ลักษณะการใช้งานของลำเลยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นไผ่ที่ ปลูกใช้ลำเพื่อไปเผาข้าวหลามนะคะ แล้วก็เป็นไผ่ที่มีเนื้อไม้ที่บางนะคะ ก็คือเปลือกของเขาจะบาง ตัวนี้เมื่อนำไปเผาข้าวหลามแล้วนะคะ เวลาที่เราจะทาน ก็จะ ใช้วิธีการทุบ ปล้องของเขานะคะ เพื่อให้แตกแล้วก็แกะทานได้เลย จะแตกต่างกับไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะคะ ในตัวของไผ่ข้าวหลามกาบแดงตัวนี้ก็จะมี เนื้อไม้ที่หนากว่านะคะ แล้วก็จะมีความแข็ง กว่าไผ่ข้าวหลามเปาะนะคะ ตัวนั้นจะต้องใช้มีดนะคะ ปลอก ก่อนที่จะทานนะคะ ตัวนี้มีพี่ๆจากหลายพื้นที่เลยค่ะ สอบถามแล้วก็นำต้นพันธุ์ไปปลูกค่อนข้างเยอะนะคะ ไผ่ ข้าวหลามเปาะสวนธนภัทรสกลนคร พี่ๆท่านใดสนใจ สอบถามกับทางสวนเข้ามาได้นะคะ อยากได้ต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามเปาะไปปลูก หรือว่าอยากได้ต้นพันธุ์ไผ่สายพันธุ์อื่นๆของทางสวนนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ แอดไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 091 ค่ะ 0515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนนะคะ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ